เอาละฮะ สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาทำคลิปกับด่านของโกจิต้า 4 ลิงโคลนนะฮะ เรียกได้ว่ามอมแมมเลยทีเดียวไปเล่นโคลนกันมา ก็ไม่ใช่และเล่นอะไรตลก โดยในอีเวนต์เนี่ยมันก็จะแบบไม่ได้มีอะไรยากขนาดนั้น ถ้าเราเข้าใจหลักการในการเล่นเนาะ เพราะว่าแค่ตามชื่อหน้าตาด่านอีเวนต์คอนเทนต์ของมันน่ะมันก็ดูแล้วว่าเป็นโกจิต้า 4 แบบร่างโคลนที่มันอยู่ในอนิเมะนะฮะ เราก็ต้องเล่นจริงอ่ะก็ต้องเน้นไปที่ร่างจริงของมัน ต้องจับจุดให้ได้ว่าอันไหนคือร่างจริง อันไหนคือร่างปลอม พอเราเจอร่างจริงอ่ะเราก็ค่อยโจมตีใส่มันเป็นทีเดียวเลย แต่ว่าความยากของมันก็คือยิ่งนานๆเข้าเนี่ยมันจะยิ่งแบบเหมือนจะโจมตีเยอะขึ้นอะไรขึ้น แล้วก็เรื่องของความแรงท่าไม้ตายของด่านรวมไปถึงความถึกของด่านเนี่ยมันก็สูงมากๆดังนั้นเราจะจับผิดอย่างเดียวไม่ได้ ทีมเราต้องตึงด้วยนะครับ ตึงที่ว่าก็คือมีตัวใหม่ได้ก็จะดี เพราะว่าจะทำให้มันจบได้ไวขึ้นหรือว่า damage มันแรงกว่านั่นเอง แต่ถ้าเกิดไม่มีตัวใหม่ก็ยังผ่านได้นะครับ ผมบอกเลยว่าเกมเนี่ยต่อให้คุณไม่มีตัวใหม่ให้ตายยังไงนะ ก็ผ่านอีเวนต์ใหม่ๆได้ เชื่อผมนะครับ มันเป็นมาหลายกิจกรรมแล้ว อันนี้ให้ดูก่อน นี่คือทีมที่ผมลองเล่นไปนอกรอบ โดยผมเล่นแบบไม่ใช้ตัวใหม่เลย ไม่ใช้ยันการยืมเพื่อนนะครับ อย่างที่เห็นเป็นทีมนี้ เป็นทีมโกจิต้าฟ้า 10 ปีนะฮะ คือมันยังเล่นไหวเว้ย แค่หลักการในการยื้อ ต้องยื้อให้ถึง turn ที่แบบ turn 4 turn 5 เหมือนเดิม เดี๋ยวก่อนจะไปเล่นเนี่ยผมให้ดู support mem อันที่มันได้จากอีเวนต์นี้ก่อนเนาะ ก็คือตรงนี้เลย เป็นของโกจิต้า 4 ที่มันเป็นร่างโคลนนั่นแหละนะ โดย buff เนี่ยมัน buff ให้กับประเภทของ Field Fighter ATK Defense บวก 10% ตลอดเกม ดังนั้นถ้าอนาคตมันได้ EZA อัปเกรดเพิ่มเนี่ย มันจะกลายเป็น 20% และมันจะแจ่มแมวมากกับตัวละครฟิวชั่นหรือว่ารวมร่างทั้งหลายนะฮะ เบโตโกโยต้าก็ว่าไป หลักๆอย่างที่บอกไปว่าต้องจับผิดให้ได้ว่าคนไหนตัวจริงและตัวปลอม ตัวจริงมีเพียงแค่หนึ่งเดียวนะครับนะความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น อย่างที่โคนันได้กล่าวเอาไว้ นี่ คือไอการจับผิดในอีเวนต์เนี่ยมันจะมีหลายแบบมากนะครับ มันจะไม่ซ้ำกับแบบที่ผมเล่นนะ ถ้าใครลองเล่นดูมันจะมีหลายสคริปต์มากเลย มีหลายอย่างให้เราสังเกตดู อย่างอันเนี้ย อันนี้จะดูแบบยากกว่าพวกแบบ art เปลี่ยนกันนิดนึง เพราะว่ามันเป็นหน้าตาเดียวกัน มันจะมีแบบนี้นะครับ หน้าตาเหมือนกันทุกตัวเลยต้องมาสังเกตว่าอันไหนตัวจริง แต่ว่าที่แบบง่ายๆนะ มันจะเป็นแบบตัวแบบ มันจะมี art หนึ่งที่แบบผิดกว่าชาวบ้านอันนั้นง่ายสุดแล้ว สังเกตได้ง่ายมากๆเลย มี art หนึ่งที่แบบมันจะไม่เหมือน art อื่นๆนะครับผม แต่ว่าอะถ้าเป็น art เหมือนกันแบบเนี้ยเราสามารถสังเกตจากอะไรได้บ้างก็เดี๋ยวมาไล่ดูนะครับ เริ่มจาก status ที่มันโชว์ก่อน อันนี้ มี 4 อันเนาะกัน debuff นะครับ ต่างๆนานา อันนี้ก็เหมือนกัน 4 อันเหมือนคนแรกเหมือนกันนะครับ เหมือนกัน แต่ว่าคนสุดท้ายเนี่ยไม่เหมือน เนื่องจากว่ามันมีความสามารถ 5 อันเลยนะครับ แล้วก็สังเกตดีๆเนี่ย ตรงด้านล่างนะครับ ตัวอื่นจะเป็น0 left หมดเลย แต่ว่าตัวทางขวาสุดจะมีแบบเลข 1 ตรงนี้ อันนี้ก็คือผิดแปลกกว่าชาวบ้านแหละ แสดงว่าตัวท้ายสุดอะคือตัวจริงนะครับ อันนี้ถ้าใครเจอเหมือนผมก็เล่นตามผมได้เลยตีใส่ตัวนี้ แต่ว่าอย่างที่บอกไปว่ามันจะมีหลายเหตุการณ์มากๆ ให้เราสังเกตจับผิด บางทีเป็นตัวแบบ เป็นตัวสีแดงเงี้ยตัวหนึ่งที่เหลือเป็นตัวสีม่วงเนาะ บางทีแบบว่ามันมีนะแบบไอ้ status effect ที่มันโชว์อ่ะ มันจะโชว์แบบอยู่ริมๆไม่เหมือนชาวบ้าน ของชาวบ้านจะเป็นโชว์แบบตัวอักษรแบบเรียงสวยงาม แต่ว่าของบางตัวที่เป็นตัวจริงอ่ะมันจะเรียงแบบมันจะโยกไปทางไม่ซ้ายก็ขวา มันมีละเอียดถึงขนาดนั้นเลย ก็ไปลองดูนะฮะ คือ ถ้าคุณตีใส่ตัวปลอมอ่ะ มันจะสวน damage คุณมา one shot ตายเลย ดังนั้นเราต้องตีใส่ตัวจริงเท่านั้น แล้วห้ามไปเปลี่ยนเป้าหมายใส่ตัวปลอมเด็ดขาด ถ้าคุณตีใส่ตัวปลอมยังไงคุณก็แพ้ นะครับ มันทำให้คุณแพ้เลย ดังนั้นก่อนจะเริ่มตีเริ่มอะไรเนี่ย ตีตัวจริงให้ได้ก่อน จับตัวจริงให้ได้ก็จบแล้ว นะแล้วก็ความน่ากลัวของด่านอีกอย่างคือ ยิ่งเราตีใส่มันเยอะเนี่ย damage มันยิ่งเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ อย่างที่เห็นเนาะ เห็นไหม ขึ้นสัญลักษณ์หมัดบวก damage รัวๆ แล้วก็ไม่รู้ว่าบวก damage ต่อการโดนตีเท่าไหร่นะครับ ไอ run เนี่ยมันพิสดารอย่างหนึ่งนะ มันจะ seal ไม้ตายของฝั่งเราทั้งหมดเลยในเวลา1 turn แรกเว้ย turn แรกเราก็เลยไม่สามารถโจมตีไม้ตายได้ ซึ่งเป็นเฉพาะกับ เหตุการณ์นี้เท่านั้นเลยนะ ที่แบบว่าจะ seal ไม้ตายฝั่งเรา turn แรกทั้งหมดอะเพราะใน บางแบบเรียกว่าอะไรอะบางไทม์ไลน์ <laughs> คือบางสคริปต์อะมันไม่มีการ seal เว้ยให้เราตีตั้งแต่ turn แรกเลย แต่ไอ้ run เนี่ยที่ผมเล่นอะมันจะเป็น run ที่ turn แรกแม่ง seal ท่าไม้ตายเรา ถ้าอยากแบบ กลับมาตีไม้ตายได้ต้องใช้ item ล้างสถานะ เช่น item ถั่วเซียนอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าไออีเวนต์เนี่ยมันมี mission no item support อยู่มั้งก็คือห้ามใช้ item มันก็เลยแบบจะขัดกันได้นะเพราะผมวันนี้จะมาเล่นแบบ no item ด้วยไง ก็เลยไม่ได้เอา item เอ้ยไม่ได้กะจะใช้ item อะไรนะฮะ ทีนี้ turn 2ก็สามารถยิงไม้ตายได้แหละ ก็ผมแนะนำนะ ให้ตัวละครที่มันแทงได้ไปเล่นช่องหนึ่งเลย เพราะว่าเท่าที่สังเกตมาเนี่ย มันชอบไม้ตายอัดหน้าเว้ยจริงๆ เหมือนจะอัดหน้าส่วนใหญ่เลย มันจะเป็นช่วงหลังๆที่แบบมันเริ่มไม่อัดหน้าแล้ว มันเริ่มตีได้2ทีอะไรอย่างเงี้ย ก็จะไปโดนด้านหลัง แต่ส่วนใหญ่มันจะตีไม้ตายดักหน้า คิดว่านะ เช่นแบบนี้นะฮะ เนี่ย อันนี้ตัวจริงจะโจมตีมาแล้ว โคนคาเมฮาเมฮา อีเวนต์มันจะไม่ได้มีอะไรมากครับแค่นี้เลย ที่เหลือเนี่ยขึ้นอยู่กับ damage ที่คุณจะทำได้แล้วว่าคุณยิงแรงแค่ไหนคุณยื้อถึงไหม เพราะในขนาดเนี้ยนอกจากเราต้องนวดโกจิต้า4ตัวจริงไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็ต้องแบบตั้งรับให้ดีด้วย อย่าลืมว่าทุกครั้งที่เราโจมตีใส่มันเนี่ยมันจะ damage แรงขึ้นเรื่อยๆ และถ้าคุณพลาดไปตีใส่ตัวปลอมเนี่ยคุณโดนสวนตายเลย นะฮะ ดังนั้นเนี่ยพวกตัวละครที่มันตีหมู่หรือว่าตัวละครที่มันเคาน์เตอร์มันจะไม่เหมาะกับด่านนี้มาก เพราะถ้า ตัวปลอมโจมตีใน turn เข้ามาอย่างเงี้ย แล้วตัวละครเคาน์เตอร์ไปดันเคาน์เตอร์สวนกลับใส่มันอ่ะเราจะโดนเตะกลับมาจากร่างตัวปลอมมั้งหรือไม่ก็ร่างตัวจริงผมไม่รู้เหมือนกันมันจะโดนเตะกลับมาแบบตัวระเบิดเลย นะฮะ คือตราบใดที่เราไม่ได้ไปแตะตัวปลอมเราจะไม่เป็นอะไร นะเราจะไม่เป็นอะไร เราต้องแบบดำเนินด้วยพลังของเรา <laughs> นะฮะเห็นไหมว่ามันถึกมากๆ คือทีมต้องเก่งระดับนึงอ่ะเพราะว่าไอ้ร่างของจริงมันอ่ะร่างตัวจริงมันก็ตีแรงอยู่ช่วงหลังจาก turn 3ขึ้นไปดังนั้นการที่เราใช้ทีมโกจิต้า4เล่นเนี่ยจะสบายเนื่องจากว่ามันเป็นทีมจบเกมไวนะครับ ไออีเวนต์เนี่ยยื้อนานไม่ดีกับสุขภาพจิตทีมเราเท่าไหร่ถ้าเราจบมันได้ไวก็ดีนะครับ ดังนั้นถ้าทีมที่ผมแนะนำให้เล่นก็คือจะเป็นทีมตัวใหม่แหละ GT Hero โกจิต้า4หรือว่าทีมโกคูบูก็ได้นะครับทีมโกคูแบ็กก็ได้นะผมว่าถ้าใครมีโกคูแบ็กก็เล่นได้ damage ก็แรงเหมือนกัน นะยกเว้นทีมโอเมก้าทีมปลาดุกก็ไม่แนะนำเลยด่านนี้แบบโคตร <laughs> เอาจริงนะด่านมันดักควายโอเมก้ามาก เพราะว่าตีหมู่ทีคือโดนหมดไง ตัวปลอมที่เหลือ4ตัวเนี่ยรับเต็มเลยครับทีนี้ก็คือบันเทิงสิฮะงานนี้ คุณสามารถใช้ทีมอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ทีมปลาดุกอะในการเล่นอีเวนต์นี้นะ แต่ถ้าใครไม่ได้มีตัวใหม่เลยใช้ทีม10ปีเล่นได้ครับ นะ10ปีโกเต้าแนะนำถ้าเล่นแบบ no item นะถ้าเล่นแบบใช้ item ก็ใช้10ปีเบโต้ นะให้เบโต้สะท้อนล่อตีแล้วก็กด item วิสเอา จะได้ไม่ต้องโดนร่างปลอมเตะตายอะไรแบบนั้นผมว่าใครหลายคนคงเคยเห็นคลิปที่แบบเบโต้โชว์ล่อตีนทั้ง turn แล้วก็สะท้อนแบบ สะท้อน1 turn ล่อไป 3-4 นาทีอ่ะ นั่นแหละที่มันแบบช่วงเข้าหลังๆมันจะเริ่มตีบ่อยไงร่างตัวปลอมจะมาจอยตีด้วยเพราะตอนช่วงแรกๆอ่ะ ตัวละครที่มันโจมตีอ่ะ มันจะมีแต่ร่างจริงส่วนใหญ่ร่างปลอมจะตีน้อยมากๆนะครับ คือร่างตัวปลอมมันจะน้อยน้อยไม่มีเลยมั้งเนี่ยใช่ปะ มีอยู่นิดนึง ร่างตัวปลอมตีแบบตีน้อยครั้งมากแต่ว่าร่างตัวจริงอ่ะตีแบบหนักๆเลยฮะ น่าจะจบ turn หน้าไม่รู้จะจบได้ไหมแต่น่าจะแบบเกือบอ่ะเพราะ turn หน้าเรามีการกด active ของตัวโกเต้า4ตัวใหม่ด้วยไง น่าจะเดือดเดือด damage นะฮะ นี่ก็41 ล้านแล้ว ข้อดีของทีมตอนนี้นะ GT Hero คือ damage ระเบิดระบึ้มสะบึ้มสะบั้ม <laughs> มันแรงมาก แรงทุกตัวนะฮะ ทุกตัวละครในทีมที่ไม่นับตัว sup อย่างปังที่เป็นตัวแบบเพิ่มมาตัวธรรมดาที่ได้ EZA เพิ่มมาเนี่ย ไม่นับตัว sup อย่างน้องปังเนี่ย แต่ละตัวมันยิง 30-40 ล้านกันหมดเลย นะฮะ 7 ปีนี่ก็ทำถึงได้แต่ว่ามันเป็นตัวละครเกมยาวไงก็เว้นในฐานะที่เข้าใจว่าหลังๆ late game ก็ตีขึ้น 30 ล้านได้อยู่แล้ว แต่ว่าไอ้พวกที่มันได้ buff ขึ้นมาล่าสุดอย่าง 2 ปี อะไรอย่างเงี้ยก็ตี 30-40 ล้านเป็นว่าเล่นเลย จะว่าไปขนาดปังเหลืองมันยังยิง 20 ล้านเลยนะทำเป็นเล่นนะฮะ ตัว sup อะไรยิง 20 ล้าน ตัวเกลือด้วย <laughs> ตัวเกลือด้วยเนี่ย เราเลิกพูดถึงอดีตแล้วมาโฟกัส turn นี้กันดีกว่านะครับ เพราะว่าตอนนี้ turn แม่งเท่มากๆเลย คุณดูซะก่อน โอ้โห บอกเลยว่า นี่มันโกจิต้า4 full turn นะฮะ all star โกจิต้า4จัดไป damage พอหรือเปล่าเนี่ย turn นี้ ถ้าพอได้มันถือว่าเวอร์มากนะ ผมว่าไม่น่าพอหรอกเลือดด่านมันเยอะ อาจจะแบบเกือบๆอะนะ โอเค เดี๋ยวเล่นแบบนี้เลยนะครับ ไม่ได้เคาน์เตอร์ก็ช่างมันไม่เป็นไร เพราะว่าต้องเอา 7 ปีมาลิงก์ช่องกลางอยู่แล้ว ไม่งั้นเดี๋ยวตัวอื่นไม่ได้ลิงก์จะเสียเอา โอเคครับ เก็บไป damage หนักมากๆ แน่นอน turn นี้ เตรียมใจให้ดีเลย สบายแล้ว turn หน้าก็จบได้แล้วจริง <laughs> turn หน้าก็มีแบบใครอีกนะ เหล่า2 ปีแล้วก็ตัวใหม่อีกของตัวละครเราเองนะฮะ แต่เพื่อนนี่ปาไปแล้ว100 damage 100 damage อะไรวะ100 damage เองเหรอ100 ล้านต่างหากเลย แม่งพูด100 damage จะหลุดเลย โกเกต้า4 Lr ยิง100 damage บ้าปะเนี่ย นะฮะ เฮ้ยทำเป็นเล่นนะเนี่ย พอปะเนี่ย <laughs> เหมือนจะพอไงไม่รู้เมื่อกี้เห็นมันยิงเข้าไป แม่งแรงชิบหายเลยฮะ นี่ไม้ตายยัดเข้ามา ผมคิดว่าถ้าจบ turn เนี้ย turn ต่อไปอ่ะมันเริ่มจะเอาตัวปลอมมาโจมตีถี่ขึ้นแล้วมั้ง รู้สึกว่ามันจะเริ่มตีถี่ขึ้นตอนเข้า turn 5 turn 6อะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ ก็ไม่ค่อยแน่ใจแต่ว่าช่วงหลังๆอ่ะมันจะอันตรายมากขึ้น มันจะแบบมันจะลิงลพบุรีอ่ะคุณเคยเห็นไหมล่ะที่มันโจมตีถี่ๆใน turn นึงอ่ะ ตอนนี้ผมเล่นตอนเนี้ยในคลิปเนี้ยปัจจุบันที่เล่นตอนเนี้ยมันยังไม่ได้ถี่ขนาดนั้น เพราะว่ามันยังไม่ได้เข้าแบบช่วงหลังๆ ถ้าเข้าช่วงหลังๆมันจะเริ่มแล้ว มันจะเริ่มเรียกฝูงเรียกพวกเลยครับ ต้องรีบจบให้ไว นะ ลิงต้องเจอกับลิงฮะ ลิงตบลิงอันนี้ เพื่อวัดกันว่าใครเป็นลิงที่แกร่งที่สุด มาแม่งลิงเต็มไปหมดเลย <laughs> แต่ว่าไปไอ้ rotation เนี้ยที่เราเจอกับศัตรูอะ แม่งมีแต่โกจิต้า4นะฮะ โกจิต้า4ฝั่งมันก็5ตัว ฝั่งเราก็3ตัวดูดิ Battle of Ling เหรอเนี่ย Battle of Monkey นะฮะ โอเค น่าจะ damage ได้พอปิดจริงกันแหละ แต่ว่าก็ turn นี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้ว damage ที่ใส่เข้าไปนะฮะ แต่ละดอก เดือดมาก damage turn นี้ โอเค ทีนี้ก็เดี๋ยวให้ตัวใหม่ของเรากด Active ต่อเลย แล้วก็ไปยืนช่องหนึ่งจบๆ Easy แล้วฮะ เห็นไหม ง่ายมากแป๊บเดียว damage นะ67 ล้านนะครับ โอเค จากทรง damage น่าจะพอปิดแล้วแหละ เดี๋ยวโกคู4ยิงปิดท้ายให้นะฮะ นอกจากว่าโกคู4เราจะไม่ยอมคิเนี่ย อันนี้จะเป็นปัญหา แต่โอกาสคิมันก็เยอะอยู่ 70% ติดสักดอกก็จบแล้ว อ่ะ เนี่ยครับ 37 ล้าน ขอคิดอกหนึ่งพอเลย ฟับ ไม่คิแล้วหนึ่งจ้า ดอก2การันตี 40 ล้าน แก้มืออีกรอบหนึ่งจ้า นั่นแหละ น่าจะพอแล้ว เบต้าน่าจะปิดได้ เพราะอย่างน้อยเบต้า เลขอาจจะเบากว่าช่วงต้น แต่ว่ามีคิ 100% นะ อุ้ย เคาน์เตอร์ว่ะ เชี่ย ถ้าเมื่อกี้ไม่เคาน์เตอร์มันตายเปล่าวะ ไม่แน่ใจนะ เนี่ยหลังๆมันเริ่มมายิงไม้ตายช่อง2แล้ว เพราะว่าตัวปลอมมันจะเริ่มแบบลงไม้ลงมือใส่เรามากขึ้นนะฮะ ระวังให้ดี ช่วงแรกอะรับมือง่ายเพราะว่ามันชอบยัดดักหน้าช่องหนึ่งตลอด แต่ช่วงหลังก็เริ่มไม่ใช่แล้วไง ยังไม่ตายอีกเหรอเนี่ย ไอ้เหี้ย แม่งเลือดเหลือหนึ่งมั้งน่ะนะ เบต้าโดนไหมนะเบต้า ไม่น่าโดนแล้วมั้ง หมดแล้ว อุ้ยโดน เดี๋ยวก็เคาน์เตอร์ได้ไอ้เหี้ย2 ปี 2 ปีนี่เอาจัดนะฮะ run นี้เคาน์เตอร์กันแบบคนละทีเลย อยากรู้จริงๆว่าถ้าไม่เคาน์เตอร์จะหลับไหมนะ <laughs> ถ้าเกิดว่าคุณโดนเหมือนผมแล้วคุณไม่เคาน์เตอร์ก็ถ้าหลับก็บอกกันได้นะครับ ก็ต้องไปเล่นใหม่เลย อันนั้น เสียใจด้วย ถ้าจะเอาแค่ support mem เนี่ยก็คือแค่เคลียร์ด่านให้หมดนะ เคลียร์ด่านขั้นยากสุดให้หมดแค่นั้น ที่เหลือมันจะได้เป็นแค่เพชรอย่างเดียว เนาะ นั่นแหละ คืออยากง่ายกว่านี้เอาแค่ของรางวัลหลักคือ support mem ก็กด item ไปเลย ยัด damage หนักๆ แล้วก็จบในช่วง 4-5 turn แรกให้ได้ก็จะ easy กว่านี้นะครับ เพราะว่าช่วงหลังมันจะอันตรายมากขึ้นอย่างที่บอกไป นั่นแหละ ไม่มีอะไรซับซ้อนครับ แค่แบบไปดูร่างจริงมันอะเดี๋ยวลองดูรอบนี้เป็นยังไงบ้าง มันจะมีการเปลี่ยน way หลายอย่าง แต่ว่าถ้าเราจำได้ก็จะจับทางออกนะฮะ อันนี้ก็นี่ไง อย่างอันเนี้ยจะเป็นตัวละครโกเกต้าร่างจริงจะเป็นสีแดง ถ้าคุณลองสังเกตนะครับ รอบเนี้ย เอฟเฟกต์ ค่าสถานะจะเหมือนกันหมดเลย แต่สิ่งที่ต่างกันน่ะคือสีของตัวละคร สีม่วงเนี่ยอาจจะคล้ายสีแดงนะมันดูกลมกลืนแต่ว่าดูดีๆเนี่ยอันนี้มันสีแดงนะฮะเห็นไหม คือดูเอาง่ายดูแค่ตรงสีของการโจมตีศัตรูใน turn น่ะเราจะเห็นแล้วว่ามันมีสีหนึ่งต่างกว่าชาวบ้านนั่นแหละคือตัวจริงมันก็กดตีเข้าไปเลยนะครับมันจะมีหลาย way มากมีสีต่างกัน art ไม่เหมือนกันค่าสถานะมากกว่ามาอันนึง ค่าสถานะยาวกว่าชาวบ้านของคนอื่นแม่งอยู่ตั้งตรงหมดอะไรแบบเนี้ยลองไปดูครับลองไปดูคือคุณต้องจับให้ได้ไม่มีอะไรหรอก ถ้าคุณแบบคิดว่าคุณจับได้แล้วแต่ว่าคุณยังโดนตัวปลอมเตะแบบหลัก10 ล้านหรือว่าหลักล้านตายอยู่แสดงว่าคุณไปเผลอตีตัวปลอมแน่นอน คุณไม่ได้โดนเหลี่ยมหรือว่าอะไรหรอกคุณไปเผลอตีตัวปลอม คุณไม่ได้ตีตัวจริงแค่นั้นครับก็ต่อให้มันมาหลายวันแล้วหลายคนอาจจะผ่านไปแล้วนะฮะแต่ก็หวังว่าคนที่ยังไม่ผ่านจะเอาเป็นแนวทางแล้วก็คงจะเป็นประโยชน์กับหลายๆคนได้นะครับหวังว่าอย่างนั้นคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในครั้งต่อไปนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายจ้า